มาเบรกที่สองค่ะมาคุยกับพ่อบ้านอย่างตะนะคะจะพาไปเลือกชมนะคะวิธีการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ดีกับสุขภาพอืม
อืมใช่หลายคนนะฮะผมมั่นใจว่าไม่เชือดสัตว์เองก็ไปซื้อตามตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตก็ว่ากันแต่หลายคนจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อสัตว์เหล่านั้นก่อนจะมาปรุงสุกมันได้รับการรับรองมันสะอาดหรือเปล่ามันไม่ค้างคืน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็มีโครงการดีๆครับที่ชื่อว่าโครงการปศุสัตว์โอเคซึ่งมีขึ้นเพื่อสร้างมาตรฐานและความรู้สำหรับผู้ที่ต้องการจะประกอบการร้านค้าแล้วก็จำหน่ายเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับโดยร้านที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการตรวจประเมินแล้วก็ครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการผลิตเนื้อสัตว์ไปจนถึงโรงฆ่าสัตว์ว่าต้องได้รับใบอนุญาตนะครับนอกจากนี้เนื้อสัตว์ที่นำมาจำหน่ายยังต้องได้รับการเก็บตัวอย่างไปตรวจหาสารต่างๆเช่นพวกยาปฏิชีวนะตกค้างฮอร์โมนสารกระตุ้นสารเร่งเนื้อแดงแล้วก็พาหะแบคทีเรียต่างๆดังนั้นผู้บริโภคจึงสามารถมั่นใจได้ว่าร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์นั้นๆที่เข้าร่วมโครงการนั้นปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้อย่างแน่นอนซึ่งร้านขายเนื้อสัตว์เหล่านี้ที่ร่วมโครงการนะครับจะต้องมีสัญลักษณ์นะฮะต้องมีสัญลักษณ์ออกมาให้โชว์ครับเป็นสัญลักษณ์รับรองตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคเดี๋ยวจะมีสัญลักษณ์ขึ้นให้ดูนะครับเพื่อรับรองคุณภาพของเนื้อสัตว์ที่ขายส่วนผู้ประกอบการที่ยังไม่มีตราสัญลักษณ์ก็สามารถยื่นแบบฟอร์มขอรับการตรวจได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่จังหวัดของคุณนะครับเพื่อรอการตรวจสอบแล้วก็รับรองต่อไปนี่สัญลักษณ์เป็นแบบนี้
อืม ค่ะนะ
ดูเลยอยู่ในมือผมแล้วฮะ
พ่อบ้านอย่างตะนำมาโชว์เลยนะคะ
นี่ฮะ ปศุสัตว์โอเคเนื้อสัตว์ปลอดภัยซื้อได้บริโภคได้
มามือก็มีบอกว่าโอเคซื้อได้เลยนะคะวันนี้ข้อมูลดีๆค่ะต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยค่ะนะ
ครับผมส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะฮะไปดูกันว่าพี่เอิร์ธวันนี้มีอาหารเพื่อสุขภาพอะไรมาฝากกันในช่วง
ค่ะ
Eat with Earth ครับ
และช่วงนี้กับ Eat with Earth ครับยังคงอยู่ที่ร้าน Rosemary My มาดามตวงสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตามสัญญาครับต้องขอสูตรน้ำปั่นเพื่อสุขภาพสำหรับชาวสโมสรสุขภาพครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในเมนูน้ำปั่น หรือว่าสมูทตี้ชื่อว่าโรสแมรี่ ใช้มะม่วงสุกเลยนะคะ
ครับผมทยอยใส่เลย
ทยอยใส่เลย แล้วก็กล้วยค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเอาเจ้าผักสลัดแบบนี้เอามาทำ
สมูทตี้
สมูทตี้เคยแต่ทานเป็นสลัด แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ใส่ขิงค่ะ ขิงเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการย่อยอาหาร แล้วที่สำคัญค่ะ
อือหือ
เจ้าโรสแมรี่ค่ะ
ครับผม
โรสแมรี่เนี่ยเป็นสมุนไพรเรียกว่าประจำของยุโรปเขา อันนี้นี่คะคือ almond milk คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะใช้นมถั่วเหลือง แล้วก็อันนี้น้ำแข็งค่ะ
ครับผม ซึ่งสูตรง่ายๆนะไม่ต้องมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่เอาทุกอย่างใส่รวมกัน
ไม่มีแล้วค่ะ โรสแมรี่มีสรรพคุณช่วยบรรเทาการปวดเมื่อยทำให้มี blood circulation คือเอ่อการเลือดไหลเวียนีดี
เลือดไหลเวียนด
แล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกัน แล้วก็ที่สำคัญโรสแมรี่ช่วยเรื่องของสมองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะ เทใส่แก้วเลย
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ละค่ะ
โรสแมรี่สมูทตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ชื่อนี้ได้เลย ถ้าสมมุติว่าแบบไม่ค่อยถนัดในการทำครัวหรือว่าแบบประยุกต์ต่อยอดไม่เป็นว่าโรสแมรี่ทำเมนูอะไรได้บ้าง ลองแวะมาชิมเองที่นี่ครับ จะได้ไม่ต้องทำเอง รับรองว่าสูตรมาดามตวงแต่ละอันเนี่ยเด็ดหมดเลยนะครับ ขอบพระคุณมาก
Work
อ้าว work ครับถูกต้อง
work ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง